เราก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะฮะก็อยู่กับผมในรายการ RAP'TUM GAMER เช่นเคยโอ้เย่นี่ครับวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟนั่นเองนะครับเป็นเซิร์ฟ Minecraft ที่เปิดใหม่นั่นเองนะฮะโอเคนะครับก็เป็น Minecraft เวอร์ชัน 1.8 นะครับถึง 1.8.9 นั่นเองนะฮะหรือ 1.9 วะ <laughs> จำไม่ได้นะครับพอเราสมัครเสร็จล็อกอินเสร็จนะครับเราก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะตรงน้ำเนี่ยแหละนะฮะ นะครับแล้วก็ล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มีเขียนว่า Welcome to นะยินดีต้อนรับนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือมีบินฟรีด้วยนะครับ FLY นะครับอันนี้คือผมกด space bar อยู่นะครับคือยังบินไม่ได้นะครับให้เรามาคลิก ป้ายที่ตรงนี้นะครับปั๊บ โอเคแค่นี้เราก็จะสามารถบินได้แล้วนั่นเองนี่นะครับบินไปไหนก็ได้นะฮะออกไปนอกโลกเลย <laughs> โอ้โห นะครับอันนี้ก็เป็นแลกของที่ได้จากกล่องสุ่มนั่นเองนะครับกดเพื่อซื้อกล่องราคา 1,500 นะครับตอนนี้ผมมีเงินอยู่เท่าไหร่นอนะฮะ MONEY นะครับ อยู่0 บาทนะครับโอ้โหโคตรยากจน โอ้โหมีเงินอยู่0 บาทนะครับอันนี้ก็คือของที่แอดมินให้มานะครับก็อาจจะมีแร่ประจำวันนะครับนี่นะครับโอ้โหเยอะมากนะครับแล้วก็มีบัตรออนไลน์นะครับให้มา1ใบนะครับแล้วก็มี Protect 10x10 นะครับนี่โอเคเลยอันนี้ก็ตอนกลางคืนเซิร์ฟจะรีเก็บของไว้อันนี้ก็ไปอ่านกันเองนะครับอันนี้มีแผนที่บอกด้วยนะครับ เป็นไง นะครับตอนนี้เราอยู่จุดไหนวะ อ๋อนี่ไงเราอยู่จุดเขียวๆตรงนี้นะครับ อันนี้ก็มี ID Talk ด้วยนะครับหรือว่า Garena Talk Talk นั่นเองนะครับก็เข้าไปคุยได้นั่นเองนะครับนี่ก็มี skin ชื่อได้นะครับเหมือนแบบว่าเปลี่ยน skin อ่ะนะครับ อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนสีแชทได้นะครับนี่นะฮะเปลี่ยนสีแชทก็คือนี้นะครับให้เราพิมพ์ตามเขาเลยนะครับCHAT นะครับ โอเค chat code อะไรได้แหละนะครับแล้วถ้าเราพิมพ์อย่างนี้ก็ได้นะครับ ทับแล้วก็ CHA นะครับแล้วก็กดแท็บนะครับปั๊บเห็นปะมันก็จะหาให้นะครับนี่โอเคแล้วก็เจอแล้วแล้วก็กด enter เลยเอา ใช้ไม่ได้เฉย เดี๋ยวทำไมใช้ไม่ได้ what ถูกหรือเปล่าน่าจะถูกนะครับน่าจะเป็นที่ยศนะครับ permission นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นของฟรีนะครับที่ enchant ด้วยนะครับแล้วก็เดินมานะครับแล้วก็ของฟรีนี่ก็อยู่ข้างบนนี้เลยนะครับเราก็ขึ้นไปดูกันนะครับ มีอะไรบ้างเอ่ยมีธนูด้วยนี่นะครับมีคันธนูนะครับแล้วก็ลูกธนูนะครับเดี๋ยวผมจะเอามานะฮะอันนี้ก็เป็นที่ทิ้งถังขยะนั่นเองนะครับมีดาบนะครับเดี๋ยวผมขอเอาชุดก่อน มาฮะปั๊บ โอเคเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวขอใส่ชุดก่อนปั๊บนี่เรียบร้อย เอาดาบมันด้วยครับดาบแล้วก็ ที่ขุดนะครับ ขวาน จอบนะครับเอามาแค่นี้พอนะแล้วก็จอบเหล็กด้วยกันนะครับอ่ะโอเคแล้วก็ไม้นะครับผมใช้เป็นไม้โอ๊กแล้วกันนะครับป๊าบป๊าบแล้วก็อันนี้ด้วย มา แล้วก็อะไรอีกเนื้อไก่ที่มีเยอะนะครับแล้วก็กล่องนะครับเอาไปสักอ่ะนี่เลยนะครับอย่างละอันเลยนะครับ โอ้โหแล้วก็มีกระจกด้วยนะครับมีกระจกแถมมาให้ด้วยนะครับผมใช้เป็นกระจกสีขาวแล้วกันนะครับที่เกดใช้เป็นกระจกธรรมดา นะครับ โอเคต่อไปก็ ขนแกะเอ้ยมีขนแกะแจกฟรีด้วย โอ้โหโคตรเท่อะนะครับเซิร์ฟนี้นะครับ ของนี่จะ ไม่นี่หรือเปล่านี่ฮะแล้วก็เดี๋ยวเอาขนแกะสีแดงไปแล้วกันนะครับแล้วก็สีขาว นะครับโอเคตรงนี้เป็นอะไรอะไฟท็อตใช่ไหมโอเคเราเอาไฟท็อตมาด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันนะครับโอเคเดี๋ยวตรงนี้คืออะไรเอ่ย เฮ้ยมีหน้า creeper ด้วยสวัสดีเจ้า creeper สบายดีไหม ไอ้อันนี้คืออะไรใครเนี่ยไม่มีอ๋อมีหินแอดดีไซน์นะครับมาแลกคบเพลิงเพื่ออะไรเดี๋ยวตรงเนี้ย โอ้โหไม่มีอะไรเลยตรงนี้นะครับอย่าเดินลงไปนะครับอย่าตกหลุมพรางแบบผมนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วใครใช้ชุดแบบผมวะเนี่ย นะครับอ๋อนี่ไงที่เขาบอกว่าเปลี่ยน skin ได้นะครับเนี่ยเปลี่ยน skin แบบเป็นผมเลยนะฮะเดี๋ยวพี่กำลังอัดคลิปอยู่ นี่อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่นะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็น หินอัปเกรดนั่นเองนะครับ32อันนะครับ50 ทูนะครับติดต่อที่แอดมินนะครับนี่โอเคอันนี้เป็นแผนที่เปล่าๆนะครับก็เอามาแลกอะไรเนี่ยแหละนะครับเป็นกล่องนะครับตรงนี้ก็เป็น กล่องของผมนั่นเองนะครับแต่คือผมยังไม่มียศอะยังไม่มียศ YouTube อะยังไม่ได้ยศ YouTube เลยนะครับก็ยังไม่ได้เอาของในนี้ได้เลย <laughs> แอดมินไปไหนก็ไม่รู้นะครับ เสียใจนะฮะของในนี้ก็ไม่ได้นะครับ โอเคนี่ก็คือ snow อะไรเนี่ยอ๋อน่าจะเป็นพวกดาบนะครับ นะครับก็มาดูกันได้นะครับโอ้ดาบในตำนานหิมะนะฮะที่มีอยู่ ในตัว นักรบที่แข็งแกร่งนั่นเองนะครับ โอเคก็มาดูกันได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น shop นั่นเองนะครับเดินลงมานะครับเราก็จะเจอทางเข้านะครับเป็นทางออกแล้วก็ทางเข้านะครับเราจะเข้าทางไหนก็ได้นะครับแล้วแต่นะไม่มีป้ายบอกอารมณ์อะไรเลยนะครับอันนี้ก็คือ shop นั่นเองนะครับโอ้โห shop ยังใหญ่อ่ะคุณผู้ชม นะฮะแล้วก็ lag ด้วยนิดนึงนะครับเซิร์ฟนี้ถือว่าไม่ลื่นไม่ lag เลยนะครับลื่นๆเลยนะฮะลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดนะฮะหัวแตกกันเลย นะครับอันนี้เขาก็มี protect ขายด้วยนะครับ protect เขาเรียกว่า protect ฐานนะครับ10x10นั่นเองนะครับแล้วก็100 100x100นะครับ50 ทูนะครับติดต่อที่แอดมินนะครับ นะครับ ยังไม่ได้ยศเลย ยังไม่ได้ยศเลยนะครับเดี๋ยวบอกน้องเขาไปก่อนนะครับ อันนี้ก็มีของมาขายได้นั่นเองนะครับนี่โอเคเอาของมาขายนะฮะ sell นะครับ Sell นี่ของขายนะครับก็มาดูกันได้นะครับโอ้โหเยอะมากนะฮะ นะครับฝั่งนี้ด้วยนะครับอ่ะนี่นะฮะเจ้าของบอกให้แล้วนี่ผมได้ยศแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยไปเปิดของในกล่องนะครับตอนแรกแอดมินไม่เข้ามานะครับกว่าโอ้โหผมนึกว่าจะไม่ได้ของในกล่องแล้วสินะ <laughs> นะฮะเสียใจเลยนะฮะถ้าไม่ได้ของในกล่อง ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับเป็นที่ว่างเปล่านะครับ โอเคพี่ถ่ายอยู่เว้ย นะครับอัดคลิปอยู่ อันนี้จะเป็น buy นะครับนี่ buy นะฮะ ซื้อนั่นเองนะครับโอ้ก็มาดูกันได้นะครับว่าของในเนี้ยมันราคาเท่าไหร่นะครับ เราจะมาทำเกษตรกรก็ได้นะครับขายพวกแครอทนะฮะปลูกข้าวมันฝรั่งนะครับแล้วแต่นะโอเคเรามาเปิดกล่องในนี้กันนะครับ จะเปิดได้หรือเปล่า1 2 3เอาจะไม่ได้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะมันขึ้นว่าเหมือนแบบว่าเราต้องใส่อะไรวะLOCK โอเคแล้วก็ตามด้วยอะไรเอ่ยฮะ เปิดล็อกเหรอเปิดล็อกของเหรอยังไงอ่ะ ยังไงแล้วก็ตามด้วย name เหรอ ชื่อตั้มชื่อผมใช่ไหมอ้าวไม่ได้เดี๋ยวมันยังไงอ่ะ มันต้องเปิดยังไงช่างมันแล้วกัน <laughs> นะครับเฮ้ย เดี๋ยวแปลว่าของในกล่องเมื่อกี้นะครับที่ผมเปิดไม่ได้นะครับเมื่อกี้ผมขออนุญาตตัดไปนะครับก็ไปคุยกับแอดมินนะครับว่าทำไมผมเปิดกล่องไม่ได้นะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วผมก็ได้กล่องอันนี้มานะครับแล้วก็เป็นหินอัปเกรดนั่นเองนะน่าจะเอามาแลกกับไอ้พวกนี้มั้งนะฮะไม่แน่ใจนะครับแลกอันไหนเนี่ยอันนี้เปล่านะครับนี่อันนี้มั้งเนี่ยฮะหินอัปเกรดนะครับแล้วก็เอาดาบสโนมาด้วยนะครับแล้วก็จะได้กล่องนั่นเองนะครับน่าจะเป็นกล่องสุ่มของมั้งเดี๋ยวผมขอเปิดดูหน่อยเปิดยังไงเอ่ย มันใช้ยังไงอ่ะ นะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับของเต็มตัวมากนะครับตอนนี้แล้วตรงนี้นะครับก็จะมี เอาเหล็กนะครับแล้วก็เอาทั้งนะฮะทั้งหรืออะไรเนี่ยแหละครับที่ตีของนะครับเอามาแลกเป็นเหล็กนั่นเองนะครับเหล็กกล้านะครับนี่นะฮะแล้วก็มาแลกเป็นชุดนะครับ คงกระพันนะครับคงทน17นะกันไฟ17นะครับก็มาดูกันได้นะครับมีเยอะแยะนะครับเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อดีเดี๋ยววาร์ปเราค่อยไปดีกว่านะครับเรามาทางด้านนี้ดีกว่านะครับ นะฮะโอเคเราเดินมาครับโอ้ยตอนนี้รู้สึกว่าหิวเดี๋ยวขอกินก่อนงำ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 โอ้ยอร่อยเหลือเกินนะฮะเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันมีที่ enchant ด้วยนี่ทำไมผมมองไม่เห็น what นะฮะเดี๋ยวค่อยไป enchant ทีหลังแล้วกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแลกquest NPC มั้งนะครับ นี่แล้วก็เป็น50 ทูนะครับมาแลกเป็น ของโหดๆได้นะครับนี่มันก็จะแลกไปเรื่อยๆนะครับมาดูกันได้นะครับ นะฮะอาจจะมีของบวกพันมาก็ได้นะฮะโอเคตรงนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตำแหน่งนะฮะตำแหน่งของเจ้าของเซิร์ฟนั่นเองนะครับนี่อันนี้เป็นฝ่ายการเงินนะครับอันนี้ก็เป็นหัวหน้าแอดมินนะครับนี่ก็ดูชื่อเอาไว้นะครับ นะครับนี่โอเคตรงนี้นะครับก็จะเป็นรายชื่อแอดมินนะฮะโอ้ยคนนี้สวยจังเลยนะฮะโอ้โหจุ๊บทีหนึ่ง นะครับเฮ้ยแล้วนี่ทำไมหน้าตามันแปลกๆ เนี่ยฮะตรงนี้ก็เป็นแอดมินกิจกรรมนะฮะยังไม่มีคนเลยนะครับถ้าใครอยากเป็นแอดมิน กิจกรรมนั่นแหละนะฮะก็สามารถมาสมัครได้นะครับแล้วก็ staff ด้วยนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วแหละมั้งเนี่ยหมดแล้วเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเห็นแวบๆนะฮะมี VIP ด้วยนะครับ นี่เป็นไงนะฮะแอดมิน600นะครับจ่ายต่อเดือนนะครับ staff 500นะฮะตำรวจ300นะครับ diamond นะฮะ200 super VIP 150นะครับ VIP 101นะครับ อันนี้ก็เป็นทอกเซิร์ฟนะครับแล้วก็ ID ไกน่านะฮะเติมได้ที่เนี่ยนะฮะก็มาดูเท่านั้นนะครับอะไรประมาณนี้โอเค เอาแล้วตอนแรกทำไมผมไม่เดินมาตรงนั้นวะ นะครับตรงนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย JAIL คืออะไรคุกอ๋อคุก <laughs> ผมรู้ผิดนะฮะเฮ้ยแล้วถ้าผมเข้าไปแล้วผมออกได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวมีหินอะไรไหมเนี่ยนะครับ ไม่เข้าดีกว่านะฮะเดี๋ยวโดนขัง อันนี้ใครเนี่ยมายืนอะไรเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับน่าจะเป็นหมู่บ้านมั้งเนี่ยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าหมู่บ้านนี้มันมีอะไรนะอันนี้จะเป็นโรงอะไรเอ่ยนะฮะก็มาดูกันได้นะครับน่าจะเป็นโรงเลเว อัพชุดมั้งนะครับแต่ยังไม่มีของอะไรเลยนะครับ ยังไม่มีของเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็เป็นโรงนะฮะโรงเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็น quest นี่แหละ quest อะไรสักอย่างนะครับก็มาดูกันได้นะครับ โอเคเอาเดินไม่ได้ติดอะไรเฉยเลยนะครับตรงนี้ก็คือโซน ทำ quest นั่นเองนะครับ store server custom นั่นเองนะคอสอะไรวะอะไรนี่แหละเรียกผิดเรียกถูกวะ <laughs> โอเคนะนี่ก็เป็นเลเวล1นะครับนี่ member นะครับก็หาเพชรนะฮะ10 อันนะครับแล้วก็แท่งเหล็กนะครับแล้วก็จะได้บัตรอนุญาตแลกดาบเลเวล1นะครับนี่โอเคเนาะ นะครับมีหลายเลเวลเลยนะครับเลเวล10นะฮะเลเวล30นะครับเลเวล40 50ก็มีนะครับ60ก็มี70 80นะครับ90นะฮะจนถึงเท่าไหร่มีถึง100เปล่าเฮ้ยมีถึง100ด้วยนะครับ โอ้ยสุดยอดมากนะฮะนะครับโอ้ยตรงนั้นมีปราสาทอะไรด้วย นะครับแปลกดี นะครับเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะมันคืออะไร นะฮะตรงนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะเอาเมื่อกี้ทำไมเดินเข้าไม่ได้ ช่างมันแล้วกันนะครับเรามาดูตรงนี้กันนะครับมันคืออะไรเอ่ย เอาบัตรใบกิจกรรมนะครับอ๋ออันนี้จะเป็นประตูกิจกรรมมั้งนะครับแต่ยังสร้างไม่เสร็จมั้งนะฮะแอดขี้เกียจหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นวูนะครับไปที่ป่าที่ราบนะครับอันนี้เป็นทะเลทรายนะฮะเดี๋ยวถ้าใครอยากไปสร้างบ้านกับผมนะใกล้ๆก็นี่มาที่นี้เลยนะฮะป่าที่ราบไปเข้าไปเลยเย่นะฮะเดี๋ยวผมไปหาที่สร้างบ้านก่อนนะครับปาดิดาปับปับปับปาดิดาดิดาปับเฮ้ยใครเนี่ย วัดเจอใครวะเนี่ยเฮ้ย สวัสดี สวัสดีอย่าฆ่านะอย่าฆ่าไม่เอาไม่เอานะครับขอไปสร้างบ้านก่อนนะ อย่าฆ่าฉันล่ะนะครับ อันนี้สร้างบ้านอะไรเนี่ยโอ้โหบ้านน่ารักมากไม่เอาไม่เอานะไม่เอา นะฮะตายของตกหรือเปล่า โอ้โหของตกทีนี่ของในตัวนี่เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องตามมานะเดี๋ยวไปหาที่สร้างบ้านก่อนนะครับผมเดินมาตั้งนานแล้วเจอสองคนนี้นะครับ สองคนเนี่ยโอ้โหสร้างบ้านสวยมากนะครับเอ้ยสวัสดีเจ้าแกะนี่เอาตีไม่ได้ติดโพนะฮะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเดินไปเรื่อยๆเรามาถึงที่โล่งๆแล้วนะครับตรงนี้นะครับผมลืมเลยนะครับผมเดินมาตั้งนานฮะลืมไปนะครับมีบินฮะมีบินฟรีอยู่นะครับก็ถือว่านั่นแหละนะฮะโง่กันไป <laughs> นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาทุบหญ้าออกก่อนนะครับป้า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 เราจะสร้างบ้านยังไงดีนะฮะคิดไม่ออกเลยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องวางโพก่อนใช่ไหมนะฮะเดี๋ยวเอาที่ขุดก่อนแป๊บหนึ่งโอเคที่ขุดมานะฮะเจาะเลย1บล็อกนะครับแล้วก็วางโพไปนะครับขนาด10 คูณ 10นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวโยนดินทิ้งไว้ก่อนเกะกะเหลือเกินนะฮะแล้วเราก็เดี๋ยวเอาแปรไม้ก่อนนะฮะนิดนึงนะครับเอามาสักนิดนึง โอเคเราจะสร้างบ้านยังไงดีนะฮะติ๊กตอกติ๊กตอก โอเคเอาเมื่อกี้ผมจะแปลไม้ birch นะฮะไปแปลไม้โอ๊กเฉยเลยเดี๋ยวอ่ะ10โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับปั๊บมา โอเคแล้วก็เดี๋ยวต้อง1 2 3โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่ต้องแบบว่าใหญ่ใหญ่เยอะเถอะเถอะถิถาทะ <laughs> อะไรของผมเนี่ยนะครับ โอเคนี่เดี๋ยวเอาออกก่อนปั๊บปั๊บอะไรนะเขาพูดอะไรกันนะRAP'TUM GAMERChannel นี่ฮะโอเคเซิร์ฟนี้ถือว่าสนุกนะครับก็เข้ามาเล่นกันได้นะผมชอบมากนะครับเซิร์ฟแบบนี้นะครับ โอเคไม่กระตุกเลยนะผมว่านะครับ โอเคเซิร์ฟดีนะครับ ถ้าคนเยอะๆอาจกระตุกก็ได้นะครับไม่แน่ไม่แน่ไม่นอนนะฮะบางทีนะครับโอเคต่อไปเราก็เดี๋ยวจะใส่เป็นไม้ไม้เป็นเสาบ้านแล้วกันนะครับ ก็วางไปยังไงดี1 2 3แบบนี้เลยแล้วกันนะครับปั๊บ แล้วก็ด้านนี้ด้วยปั๊บโอเค แล้วผมก็จะวางแบบนี้ ชึบชึบชึบนี่นะฮะ ยังกับเสาเอ้ยไม่ใช่ดิยังกับไอ้นี่นะครับยังกับวัดนะฮะทางเข้าวัดอะไรประมาณนี้เลย <laughs> โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยววางไอ้ตรงนี้ก่อนปั๊บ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 นี่นะฮะอันนี้เป็นหลังคานะครับ โอเคหลังคานะครับเดี๋ยวค่อยเรามาใส่ไม้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ชึบโอเคต่อไปเราก็ วางประตูทางเข้าวางตรงไหนดี ประตูทางเข้าตรงนี้นะครับนี่เอ๊ะหรือว่าด้านนี้ดีวะ ด้านนี้มันก็ดีนะครับถือว่า หรือว่าด้านหน้าดีอ่ะด้านหน้าก็ดีนะครับโอเคด้านหน้าดีกว่านะฮะจะเรื่องมากทำไม <laughs> โอเคแล้วก็วางแบบนี้ไปนะครับปั๊บปั๊บ นี่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วเราก็ใส่กระจกเข้าไปนะครับผมใช้เป็นกระจกนี้เลยแล้วกันนะฮะนี่ ไอ้ตรงนี้ใส่ยังไงดีอ่ะอย่างนี้ไปแล้วกันนะครับปั๊บปั๊บนี่ ว้าวดูสวยเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราใส่เป็นประตูแล้วกันนะครับ ประตูยังไงดี ประตูเดี๋ยวผมขอขึ้นไปแบบนี้อีกหนึ่งบล็อกแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวทุบตรงนี้ออกนะฮะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าบ้านผมอยู่ตรงไหนนะครับก็มีไอ้สองคนนั่นแหละที่รู้นะครับ <laughs> อย่ามาเกรียนบ้านพี่แล้วกันนะฮะ ระวังแบบนี้ไปนะครับแล้วก็ใส่กระจกเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไม้หายนี่ ใส่เข้าไปนะครับแล้วเราก็มาวางกล่องก่อนนะครับ กล่องอยู่ตรงนี้นะครับ ปั๊บโอเค2กล่องนะครับแล้วก็ตามด้วย เรียกว่ากล่องโต๊ะทำงานนั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็ตามด้วยเตาเผานะครับใส่เตาเผาไปนะครับรู้สึกว่ายังไม่มีประตูเลยเดี๋ยวขอทำประตูก่อนนะครับประตูนี่เป็นไม้ birch นะครับไม้ birch ไปเลยแล้วกันเฮ้ยไม่ใช่ประตูไม่ได้ทำแบบนี้ไอ้บ้าเอ้ยนี่วางแบบนี้นี่นะครับเราได้ประตูมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะเราวางแบบนี้ไปเลย งอ ดูสวยขึ้นเยอะเลยนะครับเดี๋ยวทิ้งประตูไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต ทำบ้านก่อนแล้วกันนะครับนี่บ้านเราใกล้จะเสร็จแล้วนะครับนี่ปึ๊บปึ๊บเป็นไงบ้านเราเสร็จแล้วนะครับเหลือหลังคานะฮะด้านบนนะเดี๋ยวเราทำสแลบก่อนนะครับเดี๋ยวทิ้งบันไดไปแป๊บนะฮะเกะกะเหลือเกินนะครับแล้วก็เตานะครับแล้วก็โต๊ะคราฟทิ้งไปเลยนะฮะเกะกะมากนะครับได้มาโคตรเยอะนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำสแลบกันนะครับนี่สแลบนะฮะชึบชึบนี่ได้สแลบแล้วนะฮะเราก็ไปวางข้างบนหลังคากันนะครับ วางแบบนี้ไปเลยนี่โอ้ดูสวยขึ้นเยอะเลย นะครับโอ้บ้านนะฮะโอ้โหโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเพื่อให้ผมเนี่ยแล้วก็ไม่พลาดสิ่งใหม่ๆจาก RAP'TUM Gamer เช่นเคยนะฮะวันนี้นะครับก็ถ้าใครอยากมาเล่นเซิร์ฟนี้นะเดี๋ยว IP นะครับก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เลยนะครับก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับถ้าเกิดอาจจะเจอผมก็ได้นะครับในเซิร์ฟนี้นะฮะเพราะว่าอาจจะเข้ามาเล่นหน่อยก็ได้นิดนึงนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ part หน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันดูบ๊ายบายด้วยกันจุ๊บจุ๊บ
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebook ด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บ